สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ชาวโรงเรียนแม่ลาน้อยดรุณสิกข์ทุกคนค่ะ ตอนนี้ทุกคนกำลังรับฟัง MDYC School Podcast EP ที่ 3 ค่ะ แต่ว่าวันนี้เราไม่ได้มาคนเดียวนะคะ เราได้พาเพื่อนมาร่วมพูดคุยเกี่ยวกับประเด็นในเรื่องของปัญหาทางใจและวิธีการรับมือ รวมไปถึงแนวทางการดูแลจิตใจของเราให้แข็งแรงกันค่ะ สวัสดีค่ะ อยากให้แนะนำตัวสั้นๆ แก่คุณผู้ฟังค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อซินค่ะ ตอนนี้กำลังเรียนอยู่ชั้นม.6 ค่ะ
วันนี้รู้สึกยังไงบ้างคะ
ค่ะ วันนี้นะคะก็รู้สึกตื่นเต้นแล้วก็ดีใจค่ะที่ได้มาร่วมพูดคุยในพอดแคสต์นี้ค่ะ
ค่ะวันนี้ที่ชวนมาก็จะเป็นในเรื่องของการแบ่งปันนะคะ เกี่ยวกับการดูแลสุขภาพจิตใจค่ะ แล้วก็การรับมือกับความเครียด ซึ่งมันสามารถเกิดขึ้นได้ในช่วงวัยของพวกเราค่ะ อย่างตัวเราเองก็จะมีบ้างค่ะในบางครั้งที่รู้สึกท้อรู้สึกว่าตัวเองยังทำได้ไม่ดีพอนะคะ หรือว่าบางครั้งก็จะเจอกับปัญหาที่รู้สึกว่ายากที่จะแก้ไขมันได้ค่ะ
ค่ะ เช่นเดียวกันค่ะ โดยเฉพาะเรื่องของการเรียนค่ะ ซึ่งพอเราเรียนอยู่ในชั้นม.6 ค่ะ เราก็จะมีรู้สึกว่าเครียดว่าเราจะไปเรียนต่อในคณะไหนดี สาขาไหนดี ความฝันเราคืออะไรคะ เราต้องเตรียมตัวว่าเราจะศึกษาต่อในอนาคตอย่างไรดีค่ะ ทำให้บางครั้งนะคะ เราก็จะเกิดความเครียดขึ้นมาได้ค่ะ
แล้วพอมีความเครียดหรือว่าความกังวลเกิดขึ้นมาซินรับมือกับความเครียดยังไงบ้างคะ
ค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็จะต้องรู้ตัวแล้วก็ยอมรับกับปัญหาของตัวเองให้ได้ก่อนค่ะว่าตอนนี้นะคะเรากำลังเจอกับปัญหานะเรากำลังรู้สึกเครียดนะ พอเรารู้ตัวแล้วนะคะ เราก็จะสามารถหาวิธีในการจัดการอารมณ์ความรู้สึกที่มันเกิดขึ้นได้ค่ะ
ค่ะ อันนี้เห็นด้วยมากๆเลยค่ะ เพราะว่าบางทีพอเรารู้สึกเครียดเราก็จะบอกตัวเองว่าไม่เป็นไรไม่เป็นไรแต่ว่าในใจของเราเนี่ยปัญหานั้นมันยังไม่ได้ถูกจัดการอย่างเหมาะสมได้ ก็อาจจะนำไปสู่การเกิดความเครียดสะสมได้ง่ายเช่นเดียวกัน พอรู้ตัวแล้วซินทำอย่างไรต่อไปเหรอคะ
ค่ะ สิ่งที่จะทำต่อมานะคะ คือพิจารณาว่าปัญหาหรือความเครียดที่เป็นอยู่ตอนนี้เกิดจากอะไรคะ ถ้ารู้ต้นเหตุและสามารถแก้ไขได้ก็จะแก้ไขเลยค่ะ หรือบางทีรู้สึกว่ามันหนักเกินไปค่ะ ก็จะเล่าให้เพื่อนสนิทฟังก่อน เพื่อขอคำแนะนำค่ะ ค่ะ นอกจากนี้นะคะก็จะหาเวลาว่างให้กับตัวเองได้พักผ่อนค่ะ เช่น กินอาหารอร่อยๆ ฟังเพลงค่ะ หรือทำกิจกรรมที่ทำให้ตัวเองรู้สึกดีขึ้นค่ะ ก่อนที่จะกลับไปแก้ไขปัญหาอีกครั้งหนึ่งค่ะ ค่ะ ก็ถือว่าช่วยลดความเครียดได้ดีมากๆเลยค่ะ
วิธีนี้ค่อนข้างดีเลยนะคะ เพราะว่าบางคนอาจจะมองว่าเอ๊ะมันเป็นการหนีปัญหาหรือเปล่านะคะ แต่ว่าจริงๆแล้วไม่ใช่เลยค่ะ เพราะว่าการพักผ่อนแบบเนี้ยจะช่วยให้เราเนี่ยเกิดความสงบในจิตใจมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วพอเราเนี่ยมีความสงบเราก็จะสามารถมองปัญหาในหลากหลายแง่มุมได้นั่นเองใช่ไหมล่ะคะ
ใช่ค่ะพอเราเอาตัวเองออกจากปัญหาหรือความเครียดนั้นสักครู่ค่ะก็จะทำให้เราเห็นอะไรเยอะขึ้นค่ะและจะช่วยให้เรานะคะมีวิธีในการจัดการกับมันอย่างเหมาะสมค่ะสิ่งที่สำคัญนะคะคือการเรียนรู้และหาแนวทางรับมือหรือป้องกันไม่ให้เกิดขึ้นในอนาคตอีกค่ะ
ใช่เลยค่ะ จริงๆแล้วในแต่ละช่วงวัยก็จะมีปัญหาหรือเรื่องราวที่ทำให้เกิดความเครียดที่แตกต่างกันไปนะคะ อย่างวัยของพวกเราก็จะเป็นเรื่องของการเรียนปฏิสัมพันธ์กับเพื่อนครอบครัวบ้างในบางครั้งนั่นเองนะคะ แต่สิ่งที่สำคัญเลยนะคะ เมื่อเกิดปัญหาหรือว่าความเครียดนั้น เราจะต้องมีการรู้ทันและรับมือกับมันอย่างเหมาะสมนั่นเองค่ะ เพราะว่าไม่เช่นนั้นก็อาจจะทำให้เกิดภาวะเครียด วิตกกังวล หรือภาวะซึมเศร้าได้ต่อไปค่ะซึ่งวันนี้เราก็มีวิธีการตรวจสอบสุขภาพจิตเบื้องต้นที่ทุกคนสามารถตรวจสอบได้ด้วยตนเองมาฝากค่ะ 1 คือการสังเกตอารมณ์และความรู้สึกของตนเอง โดยให้มันถามตัวเองนะคะว่าวันนี้รู้สึกอย่างไร มีสิ่งใดรบกวนใจหรือไม่ จากนั้นนะคะคอยสังเกตการเปลี่ยนแปลงของอารมณ์ โดยเฉพาะเมื่อเรารู้สึกเศร้า กังวล หงุดหงิด หรือรู้สึกว่างเปล่าค่ะ ตลอดจนพิจารณาว่าตนเองมีความคิดลบ หรือคิดตำหนิตนเองมากเกินไปหรือเปล่านั่นเองค่ะจากนั้นนะคะก็ควรจะสังเกตว่านิสัยหรือกิจวัตรประจำวันของตนเองมีการเปลี่ยนแปลงไปจากเดิมหรือไม่ค่ะ เช่นอาจจะมีอาการเบื่ออาหาร นอนหลับได้ยาก หรือในบางครั้งไม่อยากเข้าสังคมค่ะ 2 นะคะ อยากให้เพื่อนๆลองจดบันทึกความรู้สึกหรือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในแต่ละวันค่ะ ซึ่งจะช่วยให้เราเห็นถึงปัญหาหรืออารมณ์ที่เปลี่ยนแปลงในแต่ละวันได้ นอกจากนี้นะคะยังเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่ทำให้เราได้ใช้เวลาในการทบทวนและพูดคุยกับตัวเองค่ะ 3 เพื่อนๆสามารถเข้าไปทำแบบประเมินสุขภาพจิตหรือภาวะซึมเศร้าทางออนไลน์ได้ค่ะ โดยการใช้แบบประเมินจากเว็บไซต์ของโรงพยาบาลหรือกรมสุขภาพจิตค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ การสังเกตตัวเองเป็นเพียงแนวทางเบื้องต้นเท่านั้น หากเพื่อนๆคนใดนะคะ พบว่าตนเองมีปัญหาที่ยังหาทางออกไม่เจอ รู้สึกไม่ดีกับตนเอง ก็สามารถเล่าเรื่องราวหรือขอคำแนะนำจากคนที่เรารู้สึกสบายใจ เช่น คนในครอบครัว เพื่อน คุณครู ก็จะช่วยทำให้เรารู้สึกผ่อนคลายความเครียดและความวิตกกังวลลงได้ค่ะ แต่หากยังพบว่าตัวเองมีอาการที่ผิดปกติไปจากเดิม มีอาการที่รุนแรงขึ้น ก็แนะนำว่าให้ปรึกษาผู้เชี่ยวชาญหรือเจ้าหน้าที่สุขภาพจิตค่ะ หรือสามารถโทรสายด่วนสุขภาพจิตที่หมายเลข 1323 ซึ่งสามารถโทรได้ตลอด 24 ชั่วโมงเลยค่ะ เพื่อที่เราจะได้รับคำแนะนำและการดูแลอย่างเหมาะสมมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ นอกจากนี้แล้วนะคะ การดูแลสุขภาพจิตของตนเองยังสามารถทำได้หลากหลายวิธีค่ะ โดยเฉพาะในเรื่องของการสร้างสมดุลระหว่างการทำงานและการพักผ่อน การออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ การกินอาหารที่มีประโยชน์ และให้เวลากับตนเองค่ะ ในกิจกรรมที่มันผ่อนคลาย เช่น การอ่านหนังสือ ฟังเพลง หรือฝึกสมาธิ รวมไปถึงนะคะ เรายังสามารถที่จะพูดคุย หรือขอคำแนะนำจากบุคคลที่เราไว้ใจได้ค่ะสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยนะคะ ก็คืออย่าละเลยการให้กำลังใจตนเอง รู้ทันอารมณ์ ความคิดของตน และคอยชื่นชมตัวเองด้วยนะคะ หากวันใดที่เพื่อนๆรู้สึกท้อ หมดกำลังใจ รู้สึกว่าวันเวลาช่างผ่านไปอย่างยากลำบาก อยากให้เพื่อนๆรู้ว่า MDYC School Podcast จะคอยโอบกอดและคอยรับฟังเรื่องราวของทุกคน เช่นเดียวกันกับที่ทุกคนคอยฟังเรื่องราวจากพวกเราค่ะ หวังว่าพอดแคสต์นี้จะช่วยให้เพื่อนๆได้ทำความเข้าใจและเห็นถึงความสำคัญของสุขภาพจิตของตนเองมากยิ่งขึ้นนะคะ ขอให้ความเครียดความกังวลใดๆก็ตามที่เพื่อนๆและคุณผู้ฟังกำลังเผชิญอยู่หายไปให้หมดเลยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า วันนี้พวกเราสองคนขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ